พอนักเรียนต่อไปเป็นสถิติพื้นฐานตอนที่3เนาะ อ้าวก็ต่อจากนี้ครูจะขอต่อนั้นย้ำอีกนิดนึง เพราะไหนเราเรียนถึงเรื่องอันนี้แล้วเนาะ ถ้าสมมติว่าครูจะถามว่า ต่ออีกสักข้อหนึ่งเป็นการทำไปด้วยกันเนาะ เมื่อครูถามว่า อยากจะรู้ว่า ไอ้เจ้า อยากจะรู้ว่าเจ้า71คะแนนเนี่ย นะ71คะแนนตัวเนี้ย ตัวตำแหน่งที่11เนี่ยตรงกับตำแหน่งเดไซน์ที่เท่าไหร่ นะถ้ากูอยากจะรู้ขึ้นมาสมมตินะ นักเรียนจะได้ทำได้ นะเรียนไปก็ซ้ำๆให้มันทำได้ ก็เป็นข้อชอชิงชอช้าง บอกว่า อะไรอ่ะ71คะแนนตรงกับเดไซน์ที่เท่าไหร่ ก็ตั้งคำถามเนาะ71คะแนน ตรงกับ เดไซน์ ที่เท่าไหร่ ทุกโจทย์ก็ถามอย่างเงี้ย เราก็ให้71คะแนน ตรงกับ เดไซน์ ที่ R คือตำแหน่งตรงกับเดไซน์ที่ R เพราะนั้นจากสูตรใช่ไหมตำแหน่งที่เดไซน์ที่ R ตำแหน่ง dr เดไซน์ที่ R เท่ากับ r ส่วน10ใช่ไหมนึกออกไหม n บวก1 n เท่ากับ20คนนะจำได้นะ n เท่ากับ20คน ตำแหน่งเดไซน์ที่ r เมื่อกี้นี้ชี้ให้ดูแล้วคือ71คะแนนเนี่ย ตรงกับตำแหน่งที่11ใช่ไหม เรียงลำดับคะแนนจากน้อยไปหามากแล้วมันเป็นคนที่11คนที่11ก็น่าจะกลางๆอะเนาะ คนที่11 เพราะฉะนั้น ตำแหน่งเราให้เดไซน์ที่ r เนี่ย70คะแนนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่11เพราะฉะนั้น11เท่ากับ r ส่วน10คูณด้วย n n คือ20 20บวกกัน1เป็น r ส่วน10คูณด้วย21เท่ากับ11เราก็หา r ตาส่วนลบ r ทำแบบเดิม หาตาส่วนลบหาตัว r หาตัว r ออกมาเพื่อตาส่วนลบ หาตัว r ว่าเท่าไหร่ออกมาก็แก้สมการทำอะไรต่ออะไร คุณนับ1ถึง10ให้นักเรียนทำ1ดูที่ r เท่าไหร่ได้ดูที่ตรงกันไหม2ทำไปเลยนะเนี่ยทำเลย3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเราจะหาอัตรา R ตัว R เอา10ไปคูณไขว้กับ11 11คูณด้วย10ใช่ไหม เท่ากับ R คูณ21 R ตัวลง R อย่างเดียวก็คือ11คูณ10 7คูณ10เป็น110ใช่ไหม เอา21มาหารฝั่งนี้ ท่านเอง อัตราส่วนร่วม R เพราะฉะนั้น R ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ก็เอา110หารด้วย21ก็ตั้ง เนี่ยทำโดยการตั้ง หารธรรมดาตั้งหารยาวก็ได้110หารด้วย21เนาะ21เท่าไหร่อ่ะ ถ้า10ครั้งมัน200กว่ากี่ครั้งดี2 2 8 16เกินใช่ไหมเอาอะไร5ครั้งได้ไหม5ครั้ง5 1 5 5 2 10 105 5ครั้ง105ลบกัน110ลบ105ก็เหลือ5จานต่อใส่จุดเติม0ใช่ไหม21คูณ2ได้2ครั้ง2 2 2 2 4 10 2แล้วเศษ8จะหารต่อเติม0 4ครั้งได้ไหม4 1 4 2 8เกินนะได้3ครั้ง3 1 3 3 2 6ก็ได้เป็น r เท่ากับเท่าไหร่ r เท่ากับ 5.23 5.23 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า r เท่ากับ 5.23 เราก็ตอบได้ว่าอะไร71คะแนนตรงกับเดไซน์ที่ 5.23 ประมาณครึ่งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น 71 คะแนน ตรงกับ เดไซน์ที่ 5.23 ก็คือประมาณเดไซน์ที่ 5แหละท่านนะ ตอบแค่นี้นี่ก็คำตอบ นะต่อไปเวลาออกสอบครูจะเอาเนี่ยมาถามนะ โจทย์คล้ายๆเงี้ย อ่ะเรียนทำต่อไปเลยจบบอกไปนะ เดี๋ยวจะสอนต่ออีก อันนี้ก็คือเฉลยแบบฝึกหัด เก่านะ ครับ ตอบเดไซน์ที่ 5.23 ทีนี้ขอทบทวนต่อในเรื่องของการวัดการกระจายนะ การวัดการกระจายเป็นการทบทวนที่เรียนไปแล้ว แต่เขายังไม่ได้สอบกลางภาคเพราะนั้นต่อไปสอบหลังกลางภาคก็จะสอบเรื่องนี้การวัดกระจายข้อมูลการวัดการกระจายว่าข้อมูลนั้นกระจายกันยังไง กระจายมากกระจายน้อยอย่างไงอย่างเงี้ยเกาะกลุ่มกันไหมหรือกระจายมากน้อยการวัดกระจายแบ่งออกเป็น2ประเภท1การวัดกระจายแบบสมบูรณ์2การกระจายแบบสัมพัทธ์ การกระจายแบบสมบูรณ์นี้เห็นชัดๆก็จะมีเรื่องแยกพิสัย range R A N G E range ภาษาอังกฤษ R A N G E พิสัย ระหว่างควอไทล์พิสัยระหว่างควอไทล์ก็ IRQ IRQ นะ แล้วก็ส่วนเบนมาตรฐานตัวซิกมาตัว S แล้วก็ความแปรปรวนมีอยู่4หัวข้อ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยเรียนไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละตอนทีละตอน นะ ถ้าดูในชีตเอกสารนักเรียนก็ดูเอกสารหน้าที่40นี่หน้าที่40 เนี่ยยังเป็นหัวข้อเนี้ยนะพิสัยคือคะแนนสูงสุดลบคะแนนต่ำสุดแม็กลบมินจำกันคะแนนสูงสุดลบคะแนนต่ำสุดก็เป็นพิสัย ข้อมูลที่ ไม่แจกแจงเป็นอันตรภาคชั้นก็คือเอาคะแนนสูงลบต่ำสุดออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้าข้อมูลแจกแจงแต่ละภาคชั้นก็คือขอบบน ของแต่ละภาคชั้นสูงลบขอบล่างของแต่ละภาคชั้นต่ำเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างอันนี้คุณก็จะคล้ายๆกับแบบนี้นะเราก็มาดูในเอกสารอันนี้เนาะ อ้าว <coughs> เริ่ม พิสัยคือคะแนนสูงสุดลบคะแนนต่ำสุดการหาการกระจายไปพิสัยเป็นถือว่าเป็นวิธีที่ ไม่ละเอียดเพราะเอาคะแนนสูงสุดกับต่ำสุดเท่านั้นเอง แม็กลบมินตัวอย่างที่1จากคะแนน20 15 8 3 7 10 13 2คะแนนสูงสุดลบต่ำสุดคะแนนสุดเท่าไหร่20ต่ำสุดคือ2จับง่ายๆเพราะนั้นพิสัยเท่าไหร่เติมไปเลย เท่ากับ20ลบด้วย2เท่ากับเท่าไหร่18ตอบพิสัยเท่ากับ18นะตอบ10พิสัยเท่ากับ18นั่นเอง ต่อไป ทีนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่1อันนี้ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรยากเลยธรรมดาตรงๆนะ ธรรมดาตรงๆ ถ้าต่อไปข้อตัวอย่างที่2จากตารางถ้ากรณีข้อมูลเป็นตารางภาคชั้น เขาจะหาได้ยังไง เป็นจุดนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีคะแนนหนึ่งนี้เป็นชั้นๆตารางภาคชั้น20 25 26 31 32ถึง37 38ถึง43ถ้าดูความกว้างเท่าไหร่ล่ะ20 25นี่ไล่นี้ก็ได้20 20 21 22 23 24 25 20 21 22 23 24 25ก็6ใช่ไหมวิธีการหาว่ามันกว้างเท่าไหร่ก็เอา25ลบ20แล้วบวกอีก1แต้ม นะ ก็เท่าไหร่อ่ะ5บวก1ความกว้าง ช่วงกว้าง เท่ากับ6นะความกว้างของมันเท่ากับ6ความกว้างแต่ละชั้นเนี่ย6ต่อไป26เอา5บวกไป31ต่อไป32 32เอา5บวกไป37ต่อไป3 38เอา5บวกไป43นี่มันทดลอง1 2 3 4 4ชั้น ชั้นต่ำสุดก็คือชั้นนี้เป็นชั้นต่ำเพราะคะแนนน้อย คนมาทำต่ำทำไมดันไปอยู่สูงล่ะ นี่ชั้นต่ำคะแนนน้อยตัวนี้ชั้นสูง อันนี้ชั้นสูงอันนี้ชั้นต่ำ อ้าวพิสัย ก็ตามหลักเราก็ต้องเอาคะแนนสูงสุด สูงสุดลบต่ำสุดตามหลักต้องเอา43ลบ20ใช่ไหมแต่ทีนี้ มันมีขอบเราก็ต้องหาขอบบนสุดของมันนะ เกตดูว่า25 26ต่างกันแต้มต่างกันแต้มเอาหาขอบล่างสุดกัน ขอบล่างสุด ขอบล่างของชั้นคะแนนต่ำสุด นะก่อนถึง20ระหว่าง25กับ26เนี่ยตรงนี้มันก็เท่าไหร่ ต่างกันแต้มหนึ่งใช่ไหม ก็เป็น 25.5 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก่อนถึง20ตรงนี้ก็คือขอบล่างสูงสุดก็คือ 19.5 ตรงเนี้ย ขอบล่างสุดก็ 19.5 ขอบล่างของชั้นคะแนนต่ำสุดของชั้นนี้ ขอบบนของคะแนนชั้นสูงสุด นะก็เท่าไหร่ 43.5 เพราะว่าระหว่าง7กับ8มันต่างกันแต้มก็บวกไปอีก 0.5 ตรงนี้ก็ 43.5 เพราะนั้นพิสัยก็เกิดจากเอา 43.5 ลบด้วย 19.5 ลบกันออกมาเป็นพิสัย ออกเป็นคำตอบ ได้เท่าไหร่ก็ตอบไปเลย ได้ 5.13 ลบ9 4 4 3 1 2 ต่างกัน 24 24.0 นั้นพิสัยเท่ากับเท่าไหร่ 24 เนาะ 4 24 38 39 40 41 42 43 19.5 ก็24พิสัยต่อพิสัยเท่ากับ24ความห่างกัน ความกระจายหยาบหยาบก็ได้เข้า24นี่คือพิสัย กรณีที่ข้อมูลเป็นอันตรภาคชั้นอันนี้ไม่ได้แบ่งอันตรภาคชั้น ต่อไป แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด เดี๋ยวครูก็ให้โจทย์นะ แล้วนักเรียนก็ทำ ไปทีละข้อทีละข้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำก็ทบทวนของเก่าไปด้วยเลย อ้าวข้อหนึ่ง จากคะแนน นะ จากคะแนน นี่ก็จดตามไปนะ55 21 21นะ27 10 33 45 45 48 1 2 3 21นะ21 1 2 3 4 5 6 7 78 80 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าว ตัวหนึ่ง65จากคะแนนนี้ คือว่าจากคะแนนมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 n เท่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10คน n เท่ากับ10 n เท่ากับ10ถามว่า อ้าวจงหา ข้อกอ ให้เรียงคะแนนก่อน เรียงคะแนน จากน้อยไปมากมันต้องใช้อยู่แล้วเรียงคะแนนนะ ข้อขอเนาะ หา พิสัย ว่าเท่ากับเท่าไหร่ สูงสุดลบต่ำสุดเนาะ ข้อคอ ทบทวนกูจะทบทวนของเก่าไปด้วยเนาะ หาพิสัยเราเรียนพิสัยคะแนน เราจะทบทวนเรื่องหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะ ค่าเฉลี่ยคณิต ข้อคอเอาเว้นทีไว้ข้ององู ค่ามัธยฐาน มัธยฐาน ข้อจอจาน ค่า ฐานนิยมนี่ทวนของเก่าไปด้วย ฐานนิยม จอจานชอชิงหายมมีไม่รู้นะแล้วแต่ชอชิงให้หา ข้อทายที่3เดซายที่4เปอร์เซนไทล์ที่80นะตามมาเลย การทบทวนเนี่ย เป็นแบบหัดเป็นการบ้าน ครูแนะนำให้บางข้อเนาะ ข้อจอจานชอชิง เมื่อลงมือทำ ขั้นแรก ทำไง เรียงคะแนนจากน้อยไปหามาก มาช่วยกันทำค่อยๆทำไปเนาะ อันนี้21นะ21เลข1กูเขียนไม่ค่อยชัด แกดูที่น้อยสุดก็คืออะไร10 10ได้ดังนี้คือ10ต่อไปอะไร21เนาะ21 10 21 27 3ตัวแล้ว27แล้ว27ก็33 33 40กว่าเนาะ ก็อะไร45 48 45 48 55 55 65 78แล้วก็80 10ตัวดีไหมตำแหน่งหาตำแหน่งที่เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้องตำแหน่งที่1คนที่2เรียงลำดับได้3คนตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5 6 7 8 9 10ใช้คนละสี อ้าวเริ่มต้นหาพิสัยสบายเลยพิสัย ตอกตอกตอกทำเองเลย หาพิสัยเลยนะ เท่าไหร่ นี่เราก็ทบทวนไปสัดส่วนใหม่นะพิสัยสูงสุดลบต่ำสุด สูงเท่าไหร่สูงสุด80ต่ำสุด10 80ลบ10ก็เท่ากับเท่าไหร่90ตอบพิสัยเท่ากับ90ตอบแค่นี้เอง ง่ายมากเนาะ ตีเส้นไปเลยปรื๊ดกขอเรียงไปแล้วอันนี้ถูก อันนี้ก็ถูกเนาะอันนี้เรียงแล้ว ต่อไป ค่าเฉลี่ยเลขคณิตโอ้ก็ไม่ยากเนี่ยอธิบายให้ไปทำต่อเองเนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็เอาคะแนนทั้งหมดบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนคนใช่ไหม เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วยตัว n ก็เอานี่บวกกันใช่ไหมคะแนนทั้งหมดบวกกัน10บวก21 10บวก21บวก27บวก33บวก45บวก48บวก55บวก65บวก78บวก80แล้วก็หาร n คือ10ใช่ไหม10ไปหารออกมา เนี่ยก็ได้คำตอบมานี่ให้เรียนทำเองก่อนเนาะ ไปเติมเองทำเองไม่ยากเลยง่ายๆต่อไป มัธยฐานมัธยฐานก็คือ หาจริงๆแล้วมัธยฐานก็คืออะไรเอง คือตรงกลางไงตรงกลางคือตัวควอไทล์ที่2นั่นแหละ หรือเดไซน์ที่5หรือเปอร์เซ็นไทล์ที่50ตัวเดียวกันแหละ แนวตรงกลาง เพราะนั้นเราหาตำแหน่งที่ก่อนนะหาตำแหน่งที่มัธยฐาน ตำแหน่งที่ มัธยฐาน คืออะไรอ่ะ n บวก1หารด้วย2ใช่ไหม n บวก1หารด้วย2เราก็ n คือ10บวก1หารด้วย2เท่ากับ11ส่วน2ก็คือตำแหน่งที่ 5.5 เราก็ดูว่า 5.5 มันอยู่ตรงไหน ตรงอยู่ที่เราเรียงคะแนนแล้วเนี่ย 5.5 นี่ระหว่างนี้ใช่ไหม 5.5 ตำแหน่งที่ 5.5 ตรงนี้ ก็ระหว่าง 45 กับ 48 คะแนน ก็หาออกมา อ้าว เพราะนั้น มัธยฐาน นะ 5.5 ตรงนี้ถ้าเต็มที่ 5 คือ 45 ก็เอาเท่าไหร่อ่ะ45 ตั้งบวกตำแหน่งที่ 5.5 กับตำแหน่งที่ 5 เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 0.5 ใช่ไหมตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น 0.5 คูณกับคะแนนที่เพิ่มขึ้น 45 กับ 48 ต่างกัน 3 คะแนนก็คูณได้ 3 นะ45 บวก 0.5 คูณได้ 3 ก็คือเศษ1ส่วน2คูณกับ 3 ก็คือเศษ3ส่วน2เอง เท่ากับ 45 บวก 1.5 คะแนน เท่ากับ เท่าไหร่ 46.5 นั่นเองเนาะ เป็นคะแนนระหว่าง 45 กับ 48 คำตอบคือ 46.5 อันนี้ก็ไม่ยากตอบแค่นี้เอง ตอบขีดเส้นใต้ ถามว่าต่อไปฐานนิยมคะแนนที่ซ้ำกันมีไหม คะแนนที่ซ้ำกัน ไม่มี ฐานนิยมก็ตอบว่าไม่มีท่านเอง ไม่มีคะแนนที่ ซ้ำกันเลย นะซ้ำกันมากที่สุดไม่มี